ติดนะทิ้งเอาไว้เนี่ย เกือบแดงอ่ะ
ไว้ซินเดอเรลล่า
นี่ ไป
ปลายี่ฮือ
ปลายีคือ
ปลาหมึก ปลายี่ฮือ
ปลาบึก ปลายี่คือ
ปลาหมึกไงปลายี่ฮือ
น่าจะเป็นปลาอือฮือ
หัวปลา
ปลาใหญ่ไงฮะอือฮือ
โอ้ในลุงใหญ่
ภาคใต้ อีสานเขาจะเรียกปลายี่ฮือกัน
เหรอครับ
นึกว่าเขาโอ้โหอือฮืออะไรเงี้ย
ยี่สก
ปลาหมึกนี่เขาเรียกปลายี่ฮือ
ยี่คือ
ยี่ฮือปลายี่ฮือ
มัน20
ไม่รู้
เฮ้ย
เรียกปลายี่ฮือโอ้โห รุ้งคำฟ้า
จากผมมา
<laughs> ไป
น้ำย่อยน้ำย่อย เปิดน้ำย่อย
ทำไมมันมีน้ำอะไรมาหยดย้อยๆอ่ะ อ๋อรดต้นไม้เหรอ
ให้น้ำไอ้ที่ตรงชั้นสี่นะครับ
สุกแล้วสุกแล้ว กรกฎาเลยสุกแล้ว
ทำไมมันนานจังเลยเนาะ โอ้
เนี่ยเขาผสมเข้าติดนะ
เจี๊ยแปลว่าอะไร เจี๊ยแปลว่าอะไร อ้าว
ไง
ภาษาจีนคำว่าเจี๊ยยังไม่รู้เหรอ โอ้โหเจี๊ย
เขาสอนอะไรครูก็สอนอะไรภาษา
กี่ขวบแล้วเนี่ยนะ ข้าวหอมเนี่ย
ขวดแล้วหลวงปู่ถามกี่ขวดนะคะ
หลวงปู่ไปไหนคะ
ถาม
ไป เที่ยวโน่น
ปู่ไปไหน
ไปเที่ยวลาน
ปู่ถามว่าหนูว่ากี่ขวดแล้ว
5 ขวบ
อุ้ย
ห้าแล้วเหรอ
5 ขวดมาตัวนิดเดียว
5 ขวบนี่กี่วัน5 ขวบนี่กี่วัน
ไม่รู้
โอ้ยเว้ย
วันหนึ่ง306 5 ขวบหนึ่ง365วัน
จำไม่ได้
อ้าวจำมันเกิดตัวเองไม่ได้เหรอ
นี่ไง แดดส่องหลวงปู่แล้วเนี่ยเห็นไหม ทำไมหลวงปู่ไปยืนตรงนั้นน่ะ กาลาคมมีที่ไหนเดือนนี้
แต่ใครไม่รู้
เดือนกาลาคม นึกใครนึกใคร
หลวงปู่แต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครเอ้ย เป็นหลวงปู่แต่ไม่รู้ว่าใคร
เป็นคำตอบที่แปลก รู้หลวงปู่แต่ไม่รู้ว่าใคร
ไม่ได้
นี่เตี้ยแล้วนี่เตี้ยขึ้นมาแล้วนี่เดี๋ยวก็เพียงกันแล้ว
ที่
ฝนตกวันตอนทำบดอัดบ่ท่านครับหลวงปู่ ได้ต้องมาไถตากแดดไว้แดดหนึ่ง
ตกไปนะหมอกวาน ว่ายน้ำไหม
มันเป็นที่ดิน
ทำไมเขาจะมาหาเหรอ
เดี๋ยว เครื่องมาถ่ายรูป
แล้วเหรอ ขับรถนี้ได้ป่ะ หัดเอาสิ แค่จักรยานยังขี่ได้เลยนี่ทำสาย ไหน
มือลอยเว้ย
หมดแล้วมันแห้งกระเปียกแล้ว
คันนี้ไหมคันนี้เล็ก คันเล็กอ่ะ นี่คันนี้ ล้อใจดี ไม่พังเลย จักรยานสองล้อตอนนี้ขี่ได้เลย นี่มันตั้งหลายล้อ นี่รถอะไรนี่ ไม่รู้ค่ะ มันเหมือนกล้องเหรอนะ มันมีกล้องมันเหมือนงาช้าง
โอ้ยขี่ไปได้บ่ล่ะ เออมันไปได้บ่ล่ะ
โอ้ยเว้ย ดูหมาดกันเกินเลยเว้ย เอ้าโย่นะเอา โย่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  โย่
โอ้ยไปบ่ได้นั่นน่ะ มองเขาเลี้ยงปลาวานฟังอยู่น่ะ
ไหนนี้ประมาณ
เขาให้หลับแล้วคุณนายหลับแล้ว
ใส่ตะบงใส่ตะบงให้ใส่ผ้าใส่ผ้า
โอ้ยนอนบ่ได้ดอกกันนะยุงมันกัด
แบบ เนี่ย เป้าเคลื่อนไหวมันยังจับได้อะ
มันวิถีเดี๋ยวนี้มันแบบ ขีปนาวุธ ครับ ปิดร้านแล้ว
<laughs>
โอ้
ทำควายน้อยแล้วนะ
จะทำไฟน้อยแล้วเหรอ
ตัวบัวหัดเมาลาวเว้ยตัวขาดทุนเลย หัดรอลาวที่ล่ะ ฮะ เว้าแต่ไทยโง่รู้จักบ่
ไม่รู้จัก
ต้องเว้าหัดเว้าลาวมันจะได้กำไร
วิ่งไปรอเลย
โอ้ยยาวขึ้นตั้งเยอะ
ระวังหัวเรือ ระวังรถนะหลบซ้ายมือหอม
เดี๋ยวรถเขาพังนะไปชนรถเขาอ่ะ
ไม่ใช่แล้วนานเหรอ
มีตังค์จ่ายป่ะ
ใช่ตาดีฮะรถเจตนาเหรอใช่ป่ะ
เอออยู่ตั้งไกล
เออแม่น
ใช่
ไม่เห็นเหรอ
โอ้ใช่จริงๆด้วย
แม่จำแม่นมุด
โอ้
ตัวนี้มันเคยขึ้นบ่
ใช่ไหม
เคยขึ้นบ่
เคยวันเดียว
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
เคยวันเดียวเอง
อย่าจำได้ป่ะ
ข้างด้วย
มันเดียวจำได้
น่ะเราเว้าลาวได้นะดาวหน้าเราเว้าลาวได้ตัวบ่เว้าลาวเว้ยตัวลูกผู้ใด
ลูกซอด
ลูกจอด
เนี่ยลูกซอดคนลูกซอด พอเป็นฝรั่ง ลูกเล่าปนเจก
โอ้ยท่านอาหารโปรดก็คือแกงหน่อไม้ส้ม
นะ
ใช่ไหมหอม
ใช่
หน่อไม้ส้มแซ่บ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันแกงลาวนะเว้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ๆนั่นแหละ
ไม่ชอบแล้ว
ของโปรดเลย
นั่นแกงลาว
แซ่บไงหน่อไม้ส้มอ่ะ
ไอ้หัวดอกมันก็อยู่ในท้องโตเลย
ของโปรดโอ้ยทำไมกินได้อ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าพูดไม่เป็นแต่ว่ากินได้
โอ้ย
รู้จักชื่อไปกินได้
แกงย่านางเนี่ยชอบอย่างเดียว ไม่ค่อยได้แกงแซ่บ
ข้าวเหนียวว่าข้าวเหนียวกินเป็นป่ะ
เดี๋ยวกินเป็นไหมคะ
กินเป็นค่ะ
มาดูหูสิข้าวเหนียวติดป่ะ
ตัวกินข้าวเหนียวระวังดังแบบด้วยเฮ้ย บอกให้ ตัวจับดังแมบบ่
ไม่รู้จักอะไรอ่ะ
แล้วข้าวหอมมันรู้จักย่าป่ะ ย่า
ยาก็คือยาตรงนี้ไง
อ้าวแล้วกันเว้ย ย่าตรงนี้
ย่า
คุณย่าคุณย่า
ย่าเพ็ญศรีอ่ะ แม่ปะแม่ตาเนี่ย ใช่ไหม
เป็นไงย่าอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเล่นเต็มเลยเนี่ย
ย่าอยู่ไหน
วิ่ง
นะ ลูกไม่รู้จักย่าที่ยายรู้จักดีทำไมย่าไม่รู้จักอะย่าเขาอยู่ที่นี่อะ ไม่สนิทกับย่า
เป็นยายทวด
ย่า แม่ของเจมส์
ลูกลาวบ่เว้าลาวโอ้ยยังผิดประเภทดอกเว้ยนะหอม หลานลาวหลานลาวบ่เว้าลาวมันผิดประเภท
เนี่ยคนเยอะเลยเดี๋ยวนี้เป็นลานออกกำลังกายเลย
กินชอบกินแกงลาว ติดเก่านิยมแล้วเนี่ย
นั่นด้วย
ไงบ้างอะ
โอ้อย่างดีเลยเว้ยโอ้ สนุก พวกเรานี่สนุกสนาน
ระวังเดินรถเขาแตะรถเขาพังเลย
เขาหออย่าไปชนรถเขาพังนะ <laughs> เดี๋ยวไปชนรถเขานะรถเขาพังนะ <laughs> เวลาชนกับรถนะข้าวหอมจะเจ็บหรือว่ารถจะเจ็บอ่ะ
จะเจ็บ รถไม่เจ็บหรอก
<laughs> ทำไมรถไม่เจ็บอ่ะ
รถจะพังอย่างเดียว
<laughs>
รถพังใครซ่อมอ่ะ
ป๊าป๊าซ่อม
โอ้ ป๊าป๊า
ป๊าป๊าซ่อม
ป๊าป๊าไม่อยู่
ป๊าป๊าซ่อมเป็นเหรอ
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ให้ป๊าป๊าซ่อม ป๊าป๊าซ่อมเป็นป่ะไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวไปให้ซ่อมได้ไง ป๊าป๊าน่ะออกเก่ง
นั่นหลายๆคนมันตัวหูจักผู้ใดแน่นั่นน่ะ รู้จักผู้ใดแน่น่ะ
รู้จักใครมั้ง
ดาวดาวนา
เนี่ยดาวนา เด็กวัดเนี่ยนะเด็กวัด
ดาวนา
เห็นหรือเปล่านะเด็กวัดนั่นน่ะ
เด็กวัดเด็กวัด
โอ้ดีเว้ย ใช้บริการดีจังเลยทำแล้วใช้บริการกัน สนามเด็กเล่น นั่นเด็กวิ่งเข้าไปแล้ว
เอาเล่นต่อเลย
เข้ากัน
นี่กับคนข้างนอกบ้าน
ปู่มาดู
เต็มเลย ปู่จะนั่งดูเอาเล่นต่อดิ
เอาเลยต่อเลยเล่นต่อเลยตามสบาย เดี๋ยวจะมาหาว่าขวางคอ
มีสนามตั้งหลายที่นะคะเนี่ย
Please land please rest
ตีติด
ไกลไปโอ้ย ว่ามันถึงเลย
นั่นจะไปขี่ยีราฟ เดี๋ยวเขาทำควายน้อยให้
ว่ายเดี๋ยวมาไปอยู่มองนี้ค่ะพ่อตา
ตีไม่ถูกแล้ว
ทำไมอุ่นไม่รับ
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง ไม่มีความสำนึกใดๆ
มันส่งสัญญาณเลย ส่งสัญญาณ
ยากคือฟาดเนาะ
โอ้โหนี่ปิดทองเลยนะเนี่ย
โอ้ปิดทองด้วย
ปิดทองเลย
ไม่ได้เรียนขาวอ่ะ
เสกเลยเสกเป่าปิดทองเสกเป่า
โอ้ บ้าได้
กลับมาแล้ว
กลับมาหลายวันแล้วค่ะ
บ้านใหม่
ออกกำลังกายกับท่าน
ยามาเลเซีย
ไม่ใช่อ๋อโนมาเลเซียนะ นี่มาเลเซีย
นี้ก็งง
ยา ญี่ปุ่น ยาญี่ปุ่น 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 ข้าวหอมไม่นั่งรอหลวงปู่นั่งแล้ว
ระวังนะกระต่ายเห็นกระต่าย โมโหนะไปนั่งเต่าเขาอ่ะ รู้จักกระต่ายหรือเปล่า นั่นแหละเขาเป็นเพื่อนกับเต่า
อันนั้นกระเต่า
โอ้นี่ใครเอาไอ้พลาสติกมาทิ้งไว้เนี่ยรก ไม่เก็บใครเก็บนอ พลาสติกยังไม่เก็บใครจะเก็บนอ
ข้าวหอมเก็บไม่เป็นหรอกข้าวหอม
นั่นแหละพลาสติกรกสนามโอ้
และ
ที่ให้ใครให้ใครไม่ได้เอาลงถังก็มีถังให้ลงเลย โอ้ไม่มีถังลงเลย
นี่ต้องเอาหินมันนั่นมาใส่เนี่ยมันน้ำท่วมนี่มองนี่เนี่ย นะ
เดี๋ยวมันก็แห้ง โอ้โหนี่ฐานยีราฟยืนนี่มรกตเลยนะ เนี่ยมรกตโอ้โหมรกตแท่งใหญ่เลยเนี่ย เยี่ยมเลย
แสดงว่าเขาเห็ดอันน้อยอยู่เด้อันน้อยมาใส่อยู่เลยนี่ อันน้อยสองอันเนี่ย มีขาเห็ดขามันดูแต่ยังบ่มีตัวนั้นมาใส่มันคือเห็ดอันน้อยเถอะล่ะ จะบ่หักบ่
อ๋อ วันนี้วันพฤหัส
6 โมงกว่าแล้วยังไม่ลงพระอาทิตย์ยังไม่หมดเลย
อาทิตย์ก็หยุดนะ
6 โมงใจ6 โมงเช้าวะ
6 โมงกว่าแล้วเนี่ยจะทุ่มแล้ว
โอ้ ยุคใหม่จริงๆเลยผู้หญิงเล่นบอลผู้ชายตีแบด
<laughs> แล้วผู้ชายตีแบดผู้หญิงเล่นบอล แล้วหลวงปู่มาเล่นชิงช้า <laughs> หลวงปู่หลวงลุงมาเล่นชิงช้า
นั่งดู
เด็กเล็กนั่งดู
เต่านั่งดู
ทำได้ปากคะ ดูอะไร เนี่ยนั่ง
อ๋อมีกล้องส่องเหรอ มีกล้องส่องด้วยเหรอ เออมีกล้องส่องทั้งไก่บ่เฮ้ย
อะไรครับ
แตนเหรอ
แตนมีด้วยเหรอเฮ้ยมีจริงด้วย มีแตนจริงด้วยก็หอมรู้
มีอะไรนะ
แตนอยู่เหรอ
อ๋อเหรอโอ้ตาดีเว้ย
นี่
ตาดี
นี่รังอยู่อ่ะ
แสดงว่าต่อยมาแล้วโดนต่อยมาแล้ว
แต่เด็กถูกตอดไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ไหมโดนต่อยไปแล้วเหรอเลยรู้ดี
ไม่บอกเรา เนี่ย
ก็เลยไม่หยอก
ไม่หยอกเล่น แล้วมีใครโดนป่ะ ใครเด็กเคยโดนไหม โดนไหม
เคยโดน
โดนแล้ว
เคยโดน
ต่อยไหนอ่ะ ตรงไหน อ๋อเหรอเจ็บไหม ก็ต่อยมันคืนเลย
ต่อยแล้วมันจะเรียกเพื่อนมาต่อย
เดี๋ยวมันเรียกเพื่อนมาอ้าวก็ข้าวหอมก็เรียกเพื่อนมาเหมือนกันดิ
ตัวต่อตัวไม่
ทำไมข้าวหอมไม่มีเพื่อนเหรอ ข้าวหอมก็มีเพื่อนนี่นะก็เรียกเพื่อนมาสิ แต่มันเรียกเพื่อนมาเราก็เรียกเพื่อนมาเหมือนกัน <laughs>
ตัวต่อเรารู้จักไหมตัวต่อ
จะไปเล่นกับมันนะตัวต่อ <laughs> เอาตายเลยนะตัวแค่นี้ ต่อยทีพิษขึ้นแน่เลยตัวแค่นี้